นายกชื่นใจค่าฝุ่น เชียงใหม่ ดีขึ้น 4-5 เท่า พร้อมทำตามคำสั่งศาลปกครอง นายกชื่นใจค่าฝุ่นเชียงใหม่ดีขึ้น 4-5 เท่ายันรัฐบาลเดินหน้าพยายามแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่พร้อมปฏิบัติตามคำสั่งศาลปกครองส่งแผนดำเนินงานภายใน 90 วัน เตรียมเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถกปรับปรุงแผน วันที่ 21 มกราคม 67 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ในพื้นที่เชียงใหม่ ที่ขณะนี้สถานการณ์ดูดีขึ้นว่าเมื่อเช้าได้เช็คค่าฝุ่นในแอปพลิเคชันพบว่าอยู่ในโซนสีเขียวแต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะหากเปรียบเทียบกับปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกันก็ดีขึ้นเยอะซึ่งวันนี้มีโอกาสได้เจอเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจและผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หรือเรียกซุปเปอร์ผู้ว่าได้บอกว่า หากต้องการอะไรขอให้บอกเพราะทำงานด้วยกันรักกันหนักนิดเบาหน่อยช่วยเหลือ กันไปก็บอกมา โดยจริงๆแล้วที่ค่าฝุ่นออกมาดีในวันนี้แต่ไม่ได้บอกว่าต่อไปจะดีขึ้นหรือไม่แต่รัฐบาลก็พยายามทำเต็มที่แต่ว่าตอนนี้ค่าฝุ่นลดลงไป 4-5 เท่าแล้วเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีที่แล้วก็เป็นเรื่องน่าชื่นใจแต่ก็ต้องทำต่อไป ทั้งนี้ก็เข้าใจว่ากรุงเทพยังคงเจอปัญหานี้อยู่และตนเองได้ไปเจอนายกรัฐมนตรีประเทศกัมพูชาที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ขณะเดินทางไปประชุม World Economic Forum ก็ได้มีการพูดคุยในเรื่องนี้ซึ่งรัฐบาลก็ขอร้องกันไป ส่วนกรณีที่ศาลปกครองเชียงใหม่มีคำพิพากษาให้นายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติร่วมกันใช้อำนาจตามพรบส่งเสริม และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ 2535 และ ให้ดำเนินการกำหนดมาตรการหรือจัดทำแผนฉุกเฉินดังกล่าวให้แล้วเสร็จภายใน 90 วันนั้นนายเศรษฐากล่าวว่าแน่นอนว่าต้องทำตามคำสั่งศาลปกครองเดี๋ยวจะเชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและต้องมาปรับปรุงแผนกันตามคำสั่งศาลที่ขอร้องมายืนยันว่าต้องทำตาม